สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะ แต่น่าจะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ ของอาจารย์ต้อยค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นเพิ่งให้มามื้อนี้นะคะของอาจารย์ต้อยค่ะ อาจารย์ต้อยแจ้งบอกว่า ฮานอยกับ ลาวพัฒนาเลขไม่เข้า อาจารย์ขอหยุดไว้ก่อนนะวสันค่ะ คุณผู้ชม ใครที่ติดตามแนวทางของอาจารย์ต้อยอยู่ตอนนี้นะคะ อาจารย์ต้อยขอพักก็คือ ลาวแล้วก็นอยค่ะ คุณผู้ชม พักลาวกับนอย รัฐบาลไทยมาให้วันนี้ค่ะหมาดๆอยู่ค่ะ คุณผู้ชม อ่ะ เน้นสาม อืดท้องค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นยังไงกันเนาะค่ะ มื้อนี้สองสามมื้อมานี่อากาศร้อนค่ะ คุณผู้ชม ก่อนสิเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยถามข่าวถามข่าวกันก่อนเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นจังไดค่ะ อากาศคือสิบ่มีหนาวอีกแล้วค่ะ คงจะไม่มีหนาวอีกแล้ว เพราะว่า เอ็นร้อนแล้วไหมค่ะมื้อนี้ อ่า ล่างนะคะ คุณผู้ชมลืม ล่างเท่านั้นนะคะ เพิ่นให้มาตารางค่ะ คุณผู้ชม บนไม่ได้ให้มานะคะ มี สามศูนย์ ศูนย์สาม เอานี้วัดเอาค่ะ คุณผู้ชมบ่วัดกับบ่ตรง ว่าจินตนาเขียนท่าเอียงเนาะค่ะ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ แนวทางมีเขามีหลุดเด้อค่ะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นเพียงแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเห็นแนวทาง อันนี้คือล่างนะคะ ถ้าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เลขท้ายสองตัวนะคะ อ่า อยู่ในนี่ก็สี่ใบค่ะ คุณผู้ชม ถ้าจะไปกลับก็ประมาณแปดใบนะคะ แต่ว่าได้ลุ้นหลายรางวัลเนาะ ก็มีรางวัล เลขหน้าสามตัว เลขท้ายสามตัว แล้วก็ อ่า เลขท้ายสองตัว รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าค่ะ คุณผู้ชม สี่เก้า เก้าสี่ โอ้ย เด็กหน่อยก็ได้เนาะ เสียงเด็กหน่อยให้บนบ่ให้มีเสียงเด็กหน่อยให้เนาะ จินตนารำคาญรำคาญค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นบ่สอบเพิ่นเอิ้นหลานเพิ่นให้เพิ่นก็บ่อน บ่อ่อยไหมคะ บ่บอกเหตุผล มันดังเข้ามาค่ะ ย้านผิดกฎเนาะ เขาไม่ให้มีเสียงเด็กร้องไห้เนี่ย ไม่ได้ทำมาเพื่อเด็กเนาะ เอาค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นเน้นนะคะ มีแค่สี่คู่ค่ะ คุณผู้ชมไปกลับบนล่างนะคะ ของอาจารย์ต้อยค่ะ ไปกลับบนและล่างนะคะ เป็นรัฐบาลไทยของวันที่สิบหก วันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะ เพิ่นเน้นตัวนี้เด้อค่ะคุณผู้ชม ศูนย์สามสามศูนย์ แล้วก็เพิ่นเน้นหลักสามนี่ไหมคะ สามเพิ่นเน้นเนาะ สามกับสี่ เอ้ย สามกับ สามกับ สามกับสี่ แต่ว่าเน้นสามนะคะ เอาตัวเน้นเป็นตัวนี้นะคะ จังไรดีล่ะ อ่า เน้นค่ะคุณผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ต้อยเคยแตกสามตัวเด้อค่ะคุณผู้ชม อันนี้ขีดเส้นใต้นิดเดียวค่ะ ไม่ใช่ตัวเน้น เพิ่นเคยแตกสามตัวแล้วก็เคยแตกตัวโต๊ดนะคะ ของมีปีหกเจ็ดค่ะ ปีหกเจ็ดจินตนาเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะ อ่า ส่วนห้าน้อยของเพิ่นเขาทุกมือนะคะ อ่า ห้าน้อยของเพิ่นเขาอยู่ประมาณสองเดือนค่ะ คุณผู้ชมไม่หลุดเลยสักวัน เพิ่นว่าโอ้ยม่วนหลายว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม แนวทางเขาเพิ่นก็ม่วนพ่อเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นบ่ทำงานหยังเพิ่นก็ อ่า นั่งเฮ็ดแนวทางแล้วก็ เฮ็ดกินเองไหมคะคุณผู้ชมเนาะ ปรุงเอง กินเอง ก็มีความสุขกันไปค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ งวดนี้ รัฐบาลไทยนะคะ หลังจากที่บ่เข้า มาก็มีตัววิ่งตัวเด่นของเพิ่นก็มีคนติดตามอยู่นะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามของอาจารย์ต้อยนะคะ เดี๋ยว เพิ่นให้มาแตะเลขล่างนะคะ บนไม่ได้ให้มา เดี๋ยวจินตนาจะ อ่า เบิ่งของงวดที่แล้วก่อนนะคะคุณผู้ชมเนาะ ดูของงวดที่แล้วก่อน เอ๊ะ งวดที่แล้วของอาจารย์ต้อยอยู่ไหนเนาะ ลงให้แล้วนะ ไปไหนเนาะ เอาค่ะ มาเบิ่งของงวดนี้เนาะค่ะ คุณผู้ชมมันสิโดน ประวัติของงวดที่ผ่านมาเอาไปใส่ดอก หาบ่เห็นแล้วบัดนี้ มาหาฟ้าๆเลย เอาค่ะ งวดนี้นะคะ ให้วิ่งสามกับสี่ล่างเท่านั้นนะคะ สามกับสี่ล่างอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ อืม จับคู่นะคะ มีจับคู่เด่นคู่เน้นเพิ่นค่ะคุณผู้ชม คู่เน้นก็คือสามศูนย์ศูนย์สามค่ะ แล้วก็คู่รองก็มีศูนย์สี่สี่ศูนย์ อ่าสามเก้าเก้าสามเก้าสี่สี่เก้าเพิ่นเน้นโต เพิ่นเน้นเน้นจินตนาเขียนสอนชี้ให้เบิ่งอยู่ค่ะสามศูนย์ศูนย์สามสามเก้าเก้าสามเป็นตัวเน้นนะคะขีดเส้นใต้ให้สองเส้นอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ อัน <laughs> จินตนาปากร้อนในอีกแล้วค่ะ ปากร้อนในก็เลยเว้าบ่ชัดเจนปานใดเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะคุณผู้ชม วางแนวทางกับบ่ตรงพร้อมอืม เอาไปแล้วหกนาทีกว่าๆแล้วค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แนวทางนะคะ ของอาจารย์ต้อยคนบ้าหวยนะคะ ที่ให้แนวทาง ให้คุณผู้ชมในเบื้องทางช่องจินตนา Channel นะคะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะคะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาดูแนวทางนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยทางช่องจินตนา Channel แล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี เป็นเศรษฐีคนใหม่ทุกคนนะคะ อ่าค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งไกลๆเนาะตัวเน้นนะคะ กับตัวไม่เน้นอยู่ด้วยกัน มีแค่สี่คู่ไปกับเป็นแปดคู่ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ อ่าขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ